ที่ถูกโจมตีมาตลอดนี่ไม่ต้องไปฟัง เพราะไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนน่ะไม่เคยได้เสียให้กับทางเราคือเรื่องของการโอนเงินค่าดำเนินการการว่าจ้างหรือสินน้ำใจ
อืม อืม
อันนี้ไม่มีใครเคยมาต้องมาให้ในส่วนตรงนี้ นะคะก็เลยเป็นการพิสูจน์กันจากคนที่เคยติดต่อประสานงานกันมาโดยตลอด
อืม อืม
ค่ะ
มันมีความกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับช่องยูทูบเบอร์ต่างๆนะฮะที่ ขณะที่ขับเคลื่อนอยู่ใน คดีแวดวงสี่กอเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างคอยกดทับอยู่แหละฮะหรือ ที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองได้เลยเพราะอะไรฮะเพราะ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีคนที่คอย กดคุณอยู่ถูกไหม นะ มีคนที่คอยที่จะบงการกดนู่นกดนี่ด้วยการที่เวลาคุณไม่ทำอะไรอย่างที่เขาต้องการอย่างที่เขาประสงค์เนี่ยคุณกลัวว่าคุณจะถูกเปิดเผยความลับใช่หรือไม่ นะ เรื่องราวพวกนี้นะฮะคุณต้องถามย้อนกลับไปดูนะว่า บุคคลต่างๆที่ขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยนะฮะคุณได้เสียเงินเสียทองต่างๆเนี่ยไปให้กับบุคคลคนนี้เท่าไหร่แล้ว นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียด
ค่ะก็มีการว่าจ้างการดำเนินการมีอะไรเงี้ยค่ะงั้นคงไม่ได้เลขที่บัญชีมานะคะแล้วก็อีกประการหนึ่ง พี่น้องยูทูบเบอร์หลายช่อง ก็ออกไปทำกระแสสังคมอย่างอื่นดิฉันก็ทราบด้วยนะคะเพราะเป็นเหตุของการถูกกดทับแบล็กเมล์ก็เลยต้องออกไป ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือช่องของจันศรีทีมงาน ที่ยังคงเขาเรียกว่าขวางอยู่ เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้พี่สาวคนสวยและหลายคนฟังนะคะว่าเมื่อถ้าเกิดว่าขจัดช่องจันศรีได้เนี่ยจะเป็นกระแสอะไรที่เกิดขึ้นมา
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นการร้องเรียนนะคะหลายคนก็จะงงว่าทำไมไม่จบไม่สิ้นสุดสักทีเป็นกระแสมาทำไมความคืบหน้ามันมีทุกชั่วโมงเหลือเกินจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นค่ะนะคะเพราะเป็นการร้องเรียนหวังผลแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปด้วย กินยาวไปทั้งปีเลย ไม่สังเกตเหรอคะว่า กระแสเรื่องการร้องเรียนป่าหวายเนี่ย อันนี้ก็ถึงนัดที่ยังต้องไปสำนักงานอัยการแล้วทำไมไม่มีออกมาแจ้งเลยทำไมเงียบกริบ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกกกล้วยไม่ออกมาพูดเนี่ยก็จะไม่ทราบ ว่าเขาไปฟังคำสั่งอัยการหรือยังหรือมีการเลื่อนหรือยังทำไมนัดแรกที่อัยการเลื่อนถึงมีการนำเอกสารมาเปิดเผย เพราะทางช่องจันทร์ศรีทีมงานนะคะ ไม่ใช่ว่า แค่จะเป็นแค่คุณฝ่ายเดียวที่มีคนไปแจ้งข่าวสารข้อมูลส่วนตัวทางตรง ทางช่องจันทร์ศรีขานมาโดยตลอดและรับทราบมาตลอดที่มีคนมาแจ้งข้อมูลข่าวสารและด้วยเหตุใดถึงไม่มีเรื่องป่าสงวนออกมานำเสนออีกว่าเรื่องไปถึงไหนแล้ว ดิฉันทราบค่ะว่าเพราะอะไรและคนที่เคยคุยเคยสนทนาด้วยเนี่ย เป็นเพราะเหตุใดถึงได้ออกมา แล้วก็ มีมิตรภาพความสัมพันธ์ดีในการไว้เนื้อเชื่อใจกับทางช่องจันทร์ศรี อันนี้ต้องบอกว่า รับทราบมา จาก complete แล้วก็เลยบอกว่าระยะเวลาไม่เกิน3เดือนนี้ค่ะว่าคนหลายคนเนี่ยที่อยู่ภายใต้การครอบงำแบล็กเมย์ ก็จะถูกปลดแอกและถูกจองกฐิน ดิฉันจะบอกว่าทุกส่วนเนี่ยกระทำความผิดกฎหมายเนี่ย แทบจะทุกวันเลยพร้อมกับผู้ร่วมทำคลิป อันนี้ไม่ใช่คนเดียวนะคะ <laughs> มีผู้ร่วมกระทำความผิดด้วย
อืม
เดี๋ยวจะชี้ให้ฟังค่ะอันนี้ค่อยๆจะ พูดชี้ไวไปหน่อย อย่างเช่น เรื่องที่เป็นมาอยู่เนี้ยใครเพิ่งเข้ามาหรืออะไรเงี้ยล้วนแต่มีคดีความทั้งนั้นอย่างเช่นคนคนหนึ่งนะคะถูกดำเนินคดีมาก่อนเมื่อปี 2561 นะคะ ในเรื่องของความผิด ฐานความผิดพรบคอมที่มีการ นำภาพหรืออะไรเนี่ยค่ะ ให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญซึ่งเจ้าทุกข์เนี่ย ยังไม่ได้ถอนการร้องทุกข์เลยและเดี๋ยวเราจะ ประสานกับเจ้าทุกข์ค่ะ สำหรับคดีที่คนที่มีคดีความมาก่อนเกี่ยวกับการกระทำความผิดนี้ ก็บอกแล้วค่ะหลายเรื่องเนี่ย บางเรื่องอาจจะอยู่ในศาลบ้างกำลังจะส่งศาลบ้างและคดีใหม่กำลังจะเกิดขึ้นบ้าง อย่างที่มีประเด็นนะคะ ทำไมบางที ทางเราเนี่ยถึงดูนิ่งเงียบเฉย ไม่โต้แย้งไม่ชี้แจงไม่แก้ต่าง เพราะว่าดิฉันเนี่ย มีหลายฝ่ายนะคะมีมติ ดิฉันใช้คำว่าหลายฝ่ายนะเพราะงั้นไม่ใช่เป็นแค่เรื่องเดียวไม่ใช่เป็นแค่เรื่องในกกอกอะไรบ้างเพราะดิฉันกับคุณเอ็มซิกมีทีมงานส่วนตัวแล้วก็ทำเรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆด้วยนะคะก็มาแจ้งว่าผลสรุปเนี่ยแต่ละฝ่ายบอกว่า ให้ใช้ผล ของศาล และผลของระเบียบเป็นที่ยุติ แล้วค่อยออกมานำเสนอ ตอนนี้นะคะบางประเด็นเนี่ยก็ใส่ความดิฉันก็เลยให้มองดูกันว่าใครที่บอกว่ารู้จริง รู้ลึก และยืนยันข้อเท็จจริงด้วยว่ารู้ว่าเป็นจริงตามนั้นอันเนี้ย มีเสียหายอยู่หลายฝ่าย เพราะว่าเขาออกมายืนยันกันเองแต่ละคนว่ารู้จริงรู้ลึก แล้วก็มาใส่ความว่าจันศรีร้องเรียน จันศรีไม่ได้ร้องเรียนใครเลยค่ะ จันศรีแทบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอาจจะรับทราบพอปะปายแค่นั้นเพราะว่าดิฉันก็บอกแล้ว ว่าเราก็ขับเคลื่อน เรื่องต่างๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้ ภาระงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มีพอสมควรแล้วก็ทำในส่วนอื่นๆด้วยนะคะประสานงานติดต่อในเรื่องต่างๆหลายฝ่ายก็เลยสรุปว่าเดี๋ยวให้เอาผลนะคะมาทีเดียวเพราะว่าเนี่ยเป็นการกุเรื่องขึ้นมาเป็นการใส่ความ อันนี้ชัดแล้วนะคะว่าจันศรีไม่ได้ร้องเรียนใคร แล้วก็ใส่ความตรงนั้นเป็นตรงนี้อ้างว่ารู้ลึกรู้จริงเนี่ยเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงดิฉันบอกว่าไม่ได้เสียหายต่อบุคคลแต่ใช้คำว่าฝ่าย นั่นหมายถึงว่าหน่วยงาน คำว่าเสียหายเนี่ยหมายถึงหน่วยงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปข้อตกลงยุติกันว่าเดี๋ยวใช้ผลนะคะ บางประเด็นที่เกิดขึ้นมาเนี่ย จะส่งไปที่ศาล บางประเด็นจะเกิดคดีใหม่สำทับเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นนะคะ การอยู่แล้วก็ดำเนินการด้วยธรรมาภิบาลนะคะ จะเป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นแล้วก็ ปกป้องสังคม ไม่ใช่ว่า จะใช้กฎหมายนำอย่างเดียวไม่ใช่ค่ะ คุณธรรมต้องนำกฎหมายด้วย ก่อนที่จะใช้กฎหมายไปห้ำหั่นไปเป็นเครื่องมือ ต้องมีคุณธรรมก่อนนะคะ ค่ะคุณเนมิซิก
ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ บางอย่างที่เราเห็นอยู่ในสังคมคดีกกอกเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อึดอัดนะ หลายๆคนก็ รู้สึกว่าไอ้บุคคลที่บอกว่ารู้ลึกรู้จริงเป็นเจ้าแห่งข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะแท้จริงแล้วมันรู้ลึกรู้จริง หรือว่าเป็นเจ้าแห่งข้อมูลจริงหรือไม่ที่ออกมาขับเคลื่อนกันทุกวันนี้ นะฮะรู้ลึกนะ ผมเห็นเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์ดูเนี่ยนะ มันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ย นะฮะ ช่วงที่คดีใหญ่เนี่ยคดีใหญ่กำลังจะตัดสินเนี่ยนะฮะจะมีกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะฮะไปร้องแรกแหกกระเจิงตามช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยนะว่าคดีใหญ่เนี่ยยกฟ้องแน่นอนยกฟ้องแน่นอนจนเป็นแก๊งยกฟ้องเนี่ยนะไปทั่วนะทุกๆช่อง นะขับเคลื่อนโดยคนคนนี้นะ ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลเขาก็ไม่ได้ยกฟ้องอย่างที่ไปโฆษณา ต่างๆนะ ก็อาจออกมาแก้เกี้ยวในเรื่องของ เอา คำพิพากษามาโพสต์บ้างอะไรบ้างซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะที่ทำมันอยู่ นะ แล้วก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆทั้งนั้นนะฮะ ร้องแรกแหกถ้าใครจำได้ถ้าใครอยู่ในคดีเนี้ยจะได้เห็นประโยคคำว่ายกฟ้องยกฟ้องเนี่ยนะก่อนที่จะมีคำพิพากษาเนี่ยถามว่าศาลเขาลงโทษหรือว่ายกฟ้องเนี่ย นะ อันที่สองเนี่ยนะฮะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะ อย่างเช่นล่าสุดใกล้ๆเนี่ย นะมันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะนะที่อยู่ฝรั่งเศสที่กำลังจะโดนหมายจับนะ ซึ่ง โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก่อนที่จะมีหมายจับออกมาโฆษณาใหญ่โตมโหฬารเลยหมายจับจะออกวันนั้นวันนี้เลขที่เท่านั้นเท่านี้สรุปแล้วข้อเท็จจริงคืออะไรฮะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นี่เลยฮะคนรู้จริง คนที่มีความจริงคนที่รู้เป็นเจ้าแห่งข้อมูล ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาเปิดเผยคืออะไรฮะไปบีบบังคับ ไปกดไปรีดไปให้คนอื่น เขาส่งมาให้โพสต์ทั้งนั้นเลย แล้วเอามาโฆษณาตัวเองว่าฉันมีข้อมูลฉันเป็นเจ้าแห่งข้อมูลแบบนี้เลยฮะแล้วดูฮะเวลาที่ ทำคลิปทำอะไรลงเนี่ยนะฮะ ถามว่า เป็นการลงแบบมืออาชีพไหมฮะ ถาม อันเนี้ยเดี๋ยวไปคุยในรายละเอียดอีกทีนึง อันนี้ขอชี้ให้ดูเห็นๆก่อนแล้วก็ เป็นห่วงอย่างเดียวนะคือเป็นห่วงช่องยูทูบเบอร์ต่างๆที่อยู่ในอานัตนะฮะต้องเรียกว่าอยู่ในอานัตเพราะ ช่องยูทูบเบอร์หลายช่องนะฮะ บางช่องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวการร่วม ในการขับเคลื่อนต่างๆของบุคคลคนนี้ นะฮะอันนี้ไม่บอกว่าช่องไหนนะฮะ บางช่องเนี่ย ก็เป็นเหยื่อนะฮะและก็มีสถานะพร้อมที่จะเป็นเหยื่อด้วยตอนนี้นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดิ้นไปไหนได้ด้วยนะจะทำไปซ้ายก็ไม่ได้จะไปขวาก็ไม่ได้จะเป็นตัวของตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ ช่อง YouTube บางช่องเนี่ยก็เป็นริ้วล้อ นะฮะ อันเนี้ยนะฮะทุกคนต่างก็รู้ต่างก็เห็นอยู่แล้วแต่ เหมือนน้ำท่วมปากนะฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเชิญครับ
ค่ะพ่อแป๊กหรือหลายคนเห็นใช่ไหมว่าเอ๊ะหน้าช่องเนี่ยก็เหมือนแค่รายได้ตามโฆษณาหรือสติกเกอร์ใช่ไหมไม่เห็นอะไรเลยแต่จริงๆนะคะมีการว่าจ้างการดำเนินการหลังบ้าน เพราะว่าการสร้างเนี่ยแหละค่ะการนำเสนอตัวตนออกมาเนี่ยแหละค่ะคนก็ไปว่าจ้างการดำเนินการ ทีนี้เลขที่บัญชีก็ตกมาถึงมือของเรา ไม่มีละค่ะที่ทางเราจะดำเนินคดีว่านายนามสมมุติไม่มี นะคะดิฉันบอกว่าไม่เกิน3 เดือนค่ะ ทีนี้ก็จะกลายเป็น พี่สาวคนสวยคะกับพี่ศักดิ์เคยเห็นเหยื่อเวลาถูกจี้ไหมคะเขาเอามีดจี้อยู่ เดินไปไหนมาไหนด้วยเลยห้ามส่งเสียงห้ามร้องเดินไปด้วยกันเหมือนคนปกติ เหยื่อเนี่ยก็ร้องออกมาไม่ได้ว่าพี่ศักดิ์ช่วยด้วย คุณป้าสจีช่วยด้วยพูดไม่ได้ค่ะก็จะทำตามเขาเขาให้เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวา ก็ได้แต่ส่งสัญญาณหรือทำสายตาว้าวอนหรืออะไรบางอย่าง อันนี้ถ้าคนช่างสังเกตจะรู้ว่าตกอยู่ภายใต้การควบคุม อันนี้เนี่ยดิฉันก็บอกว่า อันนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นแล้วก็ จะชื่นชมจันศรี และดิฉันก็เชื่อว่าหลายๆคนชื่นชมในความอดทนของจันศรีนะคะโดยเฉพาะความ friendly ความชอบคุยสนุก แต่ใครที่จ้องจับผิด แส่หาเรื่องไร้เหตุผลเอาเรื่องเลอะเทอะบ้างเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์นั่นคือแค่อยากจะโจมตีแต่เรื่องประเด็นหยุมหยิมเล็กน้อยนะคะที่สร้างความเสียหายการเข้าใจผิดเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะตัวของจันศรีนะคะยังเป็นพี่ๆน้องหลายๆท่านเนี่ยประมาณสักช่วงกลางเดือนนะคะ จะให้มาชี้แจงทั้งหมดเลย กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ คุณเอมิซิคะส่วนเรื่องที่ใครหลายคนอยากรู้ความเป็นมาท
อืมี่
เป็นกระแสมาไม่ว่าจะเป็นโบราณวัตถุที่ถูกพูดถึงใช่ไหม
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยก็มีหลวงปู่ค่ะหลวงปู่